สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab หลังจากที่วันนั้นเราไปพรีวิวกันในงานเปิดตัวนะครับ วันนี้เราก็ได้ มารีวิวกันเต็มๆนะครับมาเป็นกล่องเลย
แบบเป็นกล่องๆแล้วล่ะ
ก็เลยจะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรบ้าง
ครับ
โดยเจ้าตัวนี้ เขาจะแถมมาให้พร้อมกับ book case ตัวนี้นะครับนี่
จริงๆเขาก็ใส่เคสไอ้ใส่กล่องมาให้
มาเป็นกล่องนี้แล้วอันนี้แกะมาแล้วกลัวแบบเสียเวลาตอนแกะกินก็เลยอันนี้ที่ได้มาเป็นสีขาวนะครับตัวเครื่องที่ได้มาก็จะเป็นสีอลูมิเนียม
สวยๆอย่างเงี้ยแหละ ครับ สีขาวเขาเรียก Moonlight Silver
เป็นเงินนั่นเองนะครับ สีเงิน
ครับ
โอเคครับนี่อันนี้ดูกล่องแพ็กเกจก่อนก็มาพร้อมกับกล่องสีดำดุเลยนะครับ แต่ก็ไม่มีรายละเอียดอะไรบอกข้างกล่องเลย ฉะนั้นลองมาแกะกันเลยนะครับ
ครับ
นี่
เปิดมาก็เจอตัวเครื่องก่อนเลยชัด
ใช่ครับผม นี่ข้างหน้าขาวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอ
ๆสีอลูมิเนียมอะ
ลูมิเนียมครับผม นี่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องใส่อะไรเอ่ย
คู่มือกับเข็มแทงซิม
คู่มือกับเข็มแทงซิมครับผม นี่
คู่มือเล่มใหญ่มากอะหนา
โอเค แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เมื่อเปิดออกมาก็จะเป็น กล่องใส่พวกอะแดปเตอร์หูฟัง
ครับ
Small Talk แล้วก็สาย Micro USB นะครับผม
นะครับ
นี่แพ็คมาในกล่อง อันนี้ต้องขออนุญาตไม่แกะแล้วกันขี้เกียจ
หยิบออกมาก็ได้ฮะหยิบออกมา
นี่มีเป็นมอ
เอียบัตเพราะเห็นหลายคนบอกว่าอยากจะเห็นหน้าตาก็หยิบออกมาให้ดูนิดนึง
โอเค ได้ พอชาร์จนะครับ
นี่ สายนี่ถ้าดูจากมุมนี้เหมือนสายจะยาวมากอะ
อันนี้ก็ Micro USB นะครับผม
ครับ คือเป็นสีขาวด้วยกันทั้งชุดนั่นแหละ
โอ้โห ใส่ยาก
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้ามไปก่อน
แล้วมีอะไรไหมไม่มีแล้วนะ
ไม่มีครับไม่มี
โอเค ก็มาดูที่ตัวเครื่อง อันนี้ เก็บไปเรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่เรียบร้อยก็วางไว้นะ ตัวเครื่องนะครับ จริงๆ เรื่องสเปคเรื่องรายละเอียดเราก็พูดไปคร่าวๆ
แล้วก็พูดไปแล้ว
แต่นี้ก็มาย้ำกันคร่าวๆอีกครั้งนะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง
ครับ
6 นิ้ว
6 นิ้ว
แต่ว่าจะเห็นว่ามิติตัวเครื่องก็ไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่าขอบของมันแคบมากทั้งหน้าและหลังเลย
ใช่ จริงๆต้องบอกว่าเล็กกว่า iPhone 6 Plus ด้วยนิดนึง
ขนาดตัวเครื่องมิติตัวเครื่องเล็กกว่า iPhone 6 Plus แต่ว่าได้หน้าจอที่ใหญ่กว่านะครับผม
ใช่แต่จอใหญ่กว่า
อันนี้ก็คือขนาดหน้าจอ 6 นิ้ว
6 นิ้วเป็นจอ IPS ความละเอียด Full HD ครับ
ใช่ครับ อันนี้เปิดให้ดูเลย นี่ Full HD นะครับ 1920 คูณ 1200 1080 โอเค
คูณ 1080 1080 สิ
พูดผิด
เราไปอยู่จอ
เนี่ยครับ
2K มากไปไง
แล้วก็สเปคตัวนี้ใช้ชิปของตัวเองของเขาเองนะครับ
ครับ
HI Silicon
HI Silicon Kirin 925 ครับ
เป็นแบบ Octa Core
Octa Core 1.8 GHz
ครับผม แล้วก็มีแรม2 กิก
แรม 2 กิก
แล้วมีความจุ
ความจุตัวเครื่อง 16 กิก
ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มา
4,100 มิลลิแอม
เยอะมากนะครับผม
อันนี้เขามีเหตุผลของเขาว่าทำไมให้เยอะ
เพราะว่า
ก็คือเนื่องจาก เครื่องอาจจะกินแบตนิดนึงแล้วก็อีกอย่างเขามีฟีเจอร์ให้มันเป็น power bank ได้ด้วย
ใช่ อันนี้ฟีเจอร์พิเศษนะครับ ก็คือเป็น power bank ในตัวสามารถชาร์จให้เครื่องอื่นได้
เขา จะมีใช่ ใช่เขาจะมีสายให้เป็นสายเส้นหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ได้แถมนะแต่อนาคตจะแถมด้วยนะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
ก็คือจะเป็นสาย micro USB ทั้งสองข้างข้างหนึ่งเสียบที่ตัวเครื่องตัวนี้อีกข้างหนึ่งไปเสียบที่เครื่องตัวอื่นมันก็จะปล่อยไฟจากเจ้า Mate 7 ไปให้เครื่องอื่นได้
แล้วดูดไฟเข้ามาได้ไหม
ไม่ได้
โอเค ไม่ได้นะครับ โอเค
ก็ชาร์จให้ได้เฉพาะ Android นะเพราะว่ามันมีสายแค่หัว micro USB
ฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็แนะนำไปแล้วเหมือนกันเรื่อง one hand operation นะครับผม
ก็เอาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือ เครื่องมันใหญ่อะเราใช้งานมือเดียวไม่ถนัดอยู่แล้วอันนี้ก็จะมีตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
one hand operation เปิดทาง toggle switch ได้เลย
ใช่
นี่ครับ ก็คือนี่สมมุติเราใช้มือ
อยู่มือขวาอย่างเงี้ย
เนี่ยเราจะแบบกดพวกปุ่ม
อ่า
back ปุ่ม home ไม่ถนัดใช่ไหมครับ แล้วก็เทมานะครับก็เลื่อนมาตรงกลางแล้วเทอีกที
แล้วก็เทคี
ก็จะมาอยู่ริมก็กดง่ายขึ้น
นะ
ไม่งั้นต้องเอื้อมไปไม่น่าจะถึง
ใช่
นะครับ อันนี้กลับมาเหมือนเดิม
ได้แม้กระทั่งคีย์บอร์ด
ครับผม ก็จริงๆมันได้ทั้งแบบว่าเวลาจะลบรูปมันไปอยู่ข้างบนแล้วก็เทลงมาได้
ใช่คือเขาใช้ gyro sensor ให้เป็นประโยชน์มากขึ้นน่ะ
ครับ แต่มันก็แบบอาจจะมีมันก็ยังบาง
หน่วงๆช้าๆนิดนึงก็เป็นรุ่นแรกๆต้องรอตัว Emotion UI รุ่นใหม่น่าจะลื่นขึ้น
ครับผม
อืม
นี้มาพร้อม Emotion UI 3.0 นะครับ
อ่า
ตัวใหม่ล่าสุดเลย
ระบบปฏิบัติการ Android 4.4 KitKat
ใช่ครับ ไม่มีหน้า App Drawer นะครับผม จะเป็นหน้านี้เลยรวมกันไปหมดเลย สามารถตั้งค่าวิดเจ็ตอะไรต่างๆได้ นี่ครับ แล้วก็เห็นบอกว่าถ้าเกิดเราแตะค้างไว้อย่างเงี้ยครับ One Hand Operation ก็
นี่ครับพลิก
ใช้เทไปเทมาก็ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีเรื่องอะไรที่เด็ดของเขาไม่พูดไม่ได้เลยข้างหลังเขานี่
อ่า Fingerprint Scanner
ใช่ครับ เขาบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
One Touch อ่ะ
One Touch ก็คือปกตินะครับ อย่างพวก iPhone ใช่ไหม เราต้องเปิดเครื่องมาให้หน้าจอมันขึ้นก่อนแล้วค่อยแตะ
อ่า แล้วก็แตะใช่
อันนี้คือหน้าจอดับเราก็แตะทีเดียวได้เลย อันนี้เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับ
ลองเซตดูฮะ
Fingerprint ID นะฮะ นี่
เซต PIN
อันนี้มาถึงผมไม่รู้ว่าเขาใส่พินอะไรลอง ถูกต้องนะครับ
Hello เลยครับ
อันนี้ครั้งแรกจะเหมือนกันทั่วๆไปก็คือให้แตะ
แตะแล้วก็กลิ้งนิ้วให้ทั่ว
นิ้วไปก่อน
เขาก็จะจำแล้วว่านิ้วชี้เราจะมีมุมไหนบ้างอะไรอย่างนี้
นี่ครับ Successful โอเค ก็ทดสอบกันเลยนะครับ
วางค้างไว้
นี่ครับติดเครื่องอยู่วางนิ้วแตะไปปุ๊บ
นะ
มาเลย นี่ไม่ได้แอบกดนะหลบนิ้วก่อน ถ้าไม่ติดมันจะสั่นนะครับก็นี่ติดก็มาได้เลย นอกจากนั้นใน Fingerprint เนี่ยนะครับผม
เขาเรียกว่า set profile ได้
ใช่สามารถเซตโปรไฟล์ได้
เหมือนเราใช้ PC อ่ะถ้าเราใช้เองก็จะเป็นโปรไฟล์ของเรา
สมมติว่าถ้าเราเนี่ยครับมันจะมีให้เราเลือกแบบว่า access app lock unlock อะไรพวกนี้
นั่นแหละ คือถ้าเราใช้นิ้วชี้สแกนเป็นนิ้วหลักก็คือจะเข้าโปรไฟล์ของตัวเรา
เราเลือกได้แต่เราก็ต้องตั้งค่าตั้งอะไรมากมายนะครับอย่างเช่นแบบว่า
แล้วก็ ใช่ ไม่อยากให้แฟนเห็นไลน์ก็ไปซ่อนไลน์
ใช่
หรือไม่อยากให้แฟนเห็นเบอร์โทรบางคนก็ไปซ่อนเบอร์โทรได้
มันได้เป็นแบบรายชื่อเลยนะครับ
ใช่ตั้งเป็น
แม้แต่ call log ก็ตาม
call log ก็หายไปด้วยเออเจ๋งมาก
อันนี้คือเป็นฟังก์ชันที่น่ากลัวมากถ้าเกิดใครจะใช้ก็อย่าให้แฟนรู้ฟังก์ชันนี้ดีกว่า
ใช่ก็ถ้าสแกนผิดก็บ้านแตก
ใช่ครับผมแล้วก็สำหรับรายละเอียดตัวเครื่อง เมื่อกี้เราไม่ได้พูดกันเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆไปแล้วกันตัวเครื่องมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับจำได้ไหม
185กรัมครับ
185 กรัมตัวเครื่องค่อนข้างบางนะครับ
7.9 มิลเองครับตัวนี้
เป็นสมาร์ทโฟนตัวใหญ่แบตเยอะแต่ว่าบาง
แบต ใช่แต่น้ำหนักก็หลีกเลี่ยงไม่ได้
แล้วก็วัสดุที่ถือว่าโอเคเลยอย่างที่บอกคือมันเป็นอลูมิเนียม
ทำเหมือน M7 อ่ะ
ครับก็คือเป็น unibody ทำเป็นก้อนเดียวแล้วก็แซะออก
เอาก้อนใช่เซาะร่องแล้ววาง
แล้วก็
panel ทุกอย่างลงไปแล้วเอาจอประกบปิดสุดท้าย
ใช่ครับผมกล้องก็ให้มาถึง
อ่า
13 ล้านพร้อม LED flash
13 ล้านพร้อม แฟลช อ่า
กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล
5ล้านมี Beauty Mode ให้เล่น
ใช่ครับผมแล้วก็ นี่ตำแหน่งปุ่มต่างๆนะครับก็จะ ดูแบบแน่นดีนะ
ดูแน่นๆนะ
งานประกอบถือว่าใช้ได้เลยนี่พอร์ต
ครับ
micro USB นี่ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ซิมและ micro SD card นะครับโดยข้างบนจะเป็นซิมช่องใส่ซิม
ครับ
แล้วก็ข้างล่าง micro SD card
Micro SD card นะ
โอเค นี่ก็จะเป็นนี่ลำโพงก่อน
อ่า
ตัวนี้ถือว่าเสียงดังดีใช้ได้
ใช้ได้ครับ
เมื่อกี้เราลองทดสอบแล้วพอใส่หูฟังก็มีระบบเสียง DTS อีก
DTS Sound ใช่ครับ
โดยรวมก็ถือว่าจัดเต็ม
ใช่
และอีกอย่างตัวนี้รองรับ 4G LTE Cat 6
Cat 6ก็คือ 4G ได้ทั่วโลก
ใช่ครับบ้านเรา Cat 4
Cat 4
ก็รองรับได้
เหลือๆก็ต้องบอกอีกนิดนึงว่าหน้าจอเขาติดฟิล์มให้แล้วจากโรงงาน
ครับผม
ก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหาฟิล์มไม่ได้
ใช่ อันนี้เขา ถ้าดูดีๆมันติดฟิล์มมาแล้วนี่ผมไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย
อ่า ลองเอาประกบหน่อยไหม
อันนี้ลองใส่เคส
มี
ให้ดูหน่อยแล้วกัน เคสก็จะเป็นแบบนุ่มๆนะครับ
ไม่แน่ใจว่าใส่ไปนานๆแล้วจะกัดตัวเครื่องหรือเปล่าแต่จับดูแล้วมันนิ่มดีครับ เรียบร้อย อันนี้เป็นฟองๆไม่ใช่อะไรนะเขามีฟิล์มกันรอยที่นี่ด้วย
นี่ครับ
เห็นครับเห็นกล้องเห็นครับ
โอเค
เราก็สามารถใช้งานเป็นตัว Windows เล็กๆได้เหมือนกับพวก Samsung เหมือนกับพวกอะไรอะ LG ที่เขามีอะครับ
ครับผม แล้วก็มีอะไรไหมอันนี้โอเคครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวลองเปิด YouTube ให้ดูกันหน่อยดีกว่า
ครับอยู่ใน Google ครับ
นี่ครับ ไหนล่ะ
อ้าวเวน
มีสองหน้ามีสองหน้า
อ๋อ
ก็
Not now ไปก่อนก็ได้ครับ เสิร์ชเลย
เปิดเป็น UM Video นะครับ
ก็ การจับ Wi-Fi ก็ถือว่าโอเคนะหรือว่าเรานั่งใกล้เราเตอร์วะ
นี่ดูหน้าจอแล้วก็ดู เปิดเสียงให้สุดก่อนนะ โอ้
อืม
ก็ถือว่ามันชัดอยู่แล้วล่ะ
ชัดนะจอสวยดี เสียงมันไม่ได้ดังมากนะแต่ว่ามันก็โอเคอ่ะ มันจะบอกว่าดังมากไม่ใช่เดี๋ยวบอกว่าเสียงมันที่ออกมามันเคลียร์ดี
ก็ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเจ้า
ครับ
Huawei
Ascend Mate 7
Mate 7 นะครับจริงๆแล้วตัวนี้มี2รุ่น
ครับผม
มีทั้งหมด3สี
สามสีสองรุ่น
ผมพูดเองสีดำ
นะ
แล้วก็สี silver ตรงนี้นะครับจะเป็นรุ่น
ครับ
standard
ครับผม
จะมีสีทองอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น limited
ไม่ใช่ limited เป็นรุ่นสูงเขาเรียกว่ารุ่น Prime
อ๋อเหรอเขาบอกว่าเป็น
เออเขา
limited นะถ้าผมจำไม่ผิดคือมันก็จะแตกต่างกันด้วยราคาก็จะต่างกัน
แตกต่างกัน ต่างกันเยอะด้วย
บอกก่อนว่าตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 16,990 บาท
6,990 บาท
ส่วนรุ่น Limited สีทองจะอยู่ที่ 19,990 บาท
ใช่ครับสิ่งที่ต่างกันก็คือ
โดยตัวนั้น จะได้พื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มมาเป็น 32 กิกะไบต์แล้วก็จะรองรับ2ซิมอีกซิมหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะ
32ครับ แล้วก็แล้ว อ่าใช่
ตรง micro SD card แต่จะเป็น nano SIM ใส่เพิ่มไปแล้วก็อะไร
ใช่ พิเศษอีกอย่างคือแรมเป็นแรม3กิก
เพิ่มแรมเป็น3กิกใช่ก็คือตัวนั้น
ใช่ ต่างกัน 3,000นะ
สเปคแรงกว่าต่างกัน
ใช่
3,000 แล้วก็ตัวนั้นจะได้ไอ้สายที่บอกว่าไว้ชาร์จได้ด้วย
แถมมาเลยในกล่องแล้วแต่ก็ได้เคสได้อะไรเหมือนกันหมด
ใช่ที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะครับผมสำหรับ
ขายหรือยัง
ใครที่สนใจไอ้เจ้าตัว standard เนี่ยวางขายแล้ว
อ่า ครับผม
ที่ TG Phone Jmart
CSC ขายกันหมดแล้ว
มาวางขายแล้วนะครับก็ลองไปจับลองเล่นกันดูก่อนก็ได้ครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น
ครับผม
สมาร์ทโฟนที่หน้าจอใหญ่ที่แบบถือว่าสเปคให้มาใช้ได้เลย
ถามว่าถือลำบากไหมก็ไม่ได้ลำบากมาก
เอาจริงๆก็ลำบากแหละ
เออแต่มันก็ยังความรู้สึกมันแบบว่า
มันก็เป็นพอพวกจอเกิน 5.5 นิ้ว 6นิ้วมันใหญ่อยู่แล้ว
มันลำบากแต่ว่าตรงนี้มันได้ตรงที่มันบางนิดนึงเออ
ผู้ชายส่วนใหญ่อาจจะแบบว่าลำบากแต่พวกผู้หญิงไม่เป็นปัญหาเขาใส่กระเป๋า
ลำบาก ใช่ ใช่ครับ
นะครับตอนนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณทาง Huawei ประเทศไทยด้วยครับที่ให้เรา
ครับ ยืมเครื่องมา
ได้ยืมเครื่องมาทำการรีวิวนะครับ
อ่าครับผม
โอเคตอนนี้ก็สวัสดีครับ